สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ก็คุณแม่มีวิธีการนะคะในการอยู่ท่ามกลางความร้อนอย่างไรนะคะ ก็คือแต่งตัวตามสบายนะคะ เสื้อผ้าแบบ เนื้อผ้าไม่หนามากนะคะ ก็พร้อมที่จะ สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ อันดับแรก อันดับต่อมาก็คือ คุณแม่จะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดื่มน้ำอาบน้ำถ้าเป็นไปได้อาบน้ำบ่อยๆแต่คุณแม่ก็ขี้เกียจเปลี่ยนอาบก็จะกลายเป็นว่า ก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ใช้วิธี บางคนอาจจะเปิดพัดลมนะคะ หรือว่าอยู่ท่ามกลางแอร์ธรรมชาติแต่คุณแม่ชอบที่จะ เปิดพัดลมบ้างปิดปิดเปิดเปิดนั่นก็คือจะไม่เปิดเหมือนทั่วๆไปนะก็นั่นหมายความว่า เราก็ ส่วนมากจะพยายามปรับตัวเองนะคะเพราะกับหมาน้อยปิดและเปิดเปิดและปิดบ้างกับพัดลมนะคะ ก็คือส่วนมากก็จะปิดไว้ แล้วก็ปล่อยให้กับอากาศธรรมชาติ หรือมันร้อนก็ให้มันร้อนแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็มันจะทำให้ร่างกายเราปรับตัวได้ดีนะคะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางแอร์พัดลมขาดพัดลมขาดแอร์ไม่ได้ไม่งั้นตายแหงแกอะไรอย่างนี้ค่ะมันจะเกิดการไม่ปรับสภาพตัวนะคะ อันนี้ก็พร้อมที่เราที่จะสามารถไปอยู่ต่างจังหวัดได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกทมนะคะ ก็อยู่ได้ตลอด นะคะ อันนึงนะคะ คุณแม่ก็จะดื่มนะคะ ด้วย อันนี้จะเป็น น้ำเฮมบลูบอยนะคะ ผสมกับน้ำเย็นบ้างนะคะ หรือน้ำทั่วๆไปแล้วก็ดื่มบ่อยๆนะคะ คือไม่ดื่มน้ำเป๊ปซี่ไม่ดื่มน้ำที่ ผสมอื่นมากนะก็เป็นเฮลูบอยจะดีที่สุดนะคะดีที่สุดดื่มบ่อยๆนะคะ ที่บ้านก็จะซื้อน้ำเฮลูบอยบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีสลับในการดื่มน้ำอุ่นนะคะ นี่ขนาดร้อนยังอุ่น แต่ก็ดื่มเป็นระยะช่วงเวลานี้ก็จำเป็นต้องดื่มนะคะ ก็อันนี้คือวิธีดูแลร่างกายแบบ ให้อยู่กับธรรมชาติได้ดีนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ สุขภาพร่างกายหรือว่าการเป็นอยู่ของเราก็ไม่แน่นอนนะการกินอยู่หลับนอนการใช้ชีวิตมันก็พร้อมที่จะปรับตัวเองได้เสมอนะคะ สักวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อยู่ท่ามกลางความสุขสบายก็ได้นะคะอาจจะอยู่ท่ามกลางความลำบากอาศัยอยู่ที่อยู่อาจจะไม่มีอะไรต่างๆนะคะเรียคิดไว้เผื่อไว้ก่อนนะคะ ก็ ทำตัวเองแบบนี้ไปก่อนนะคะ มีงานก็ทำนะคะ ไม่มีงานก็ขวนขวายหรือทำให้ตัวเองอยู่ให้ได้อันดับต้นๆก่อนประหยัด save ตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะช่วงนี้ยิ่งสำคัญนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ สู้ๆนะ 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 ดื่มสักหน่อยนะคะ ดื่มสักหน่อยอ้าว สังเกตค่ะ จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมาก ก็คือธรรมชาติอะไร ธรรมชาติท่ามกลางความร้อน ร้อนจัดประหลัดบอก ร้อนจัดประหลัดบอก อันนี้อากาศช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วเนาะ <laughs> มาดูซะก่อนนะคะ คุณแม่ก็ ตอนนี้ก็ด้วยสีฟ้าๆนะคะทำตัวให้มันฟ้าๆเข้าไว้เชิญเธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม <laughs> ค่ะ